สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราพามารีวิวโรงแรมหรูกันอีกแล้วค่ะ โรงแรม Rosewood Bangkok นะคะ เป็นสัญชาติฮ่องกงนะคะ มาเปิดที่เมืองไทยตอนนี้มีแค่สองที่นะคะ คือกรุงเทพกับภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความหรูหราของที่นี่เป็นยังไงภายในเวลาหนึ่งคืนค่ะ
โรงแรมโรสวูดกรุงเทพนะคะ อยู่ใจกลางย่านธุรกิจ ย่านเพลินจิตเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากด้วย บี ที เอส นะคะ ติดกับสถานีเพลินจิตเลย มีทางเชื่อมค่ะ อันนี้เข้ามาถึงล็อบบี้ที่ชั้น เจ็ด แล้วนะคะ พร้อมแล้วเช็คอินเรียบร้อยเราไปดูห้องพักของเรากันเลยค่ะ
เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอที่แบบที่นั่งนะคะสำหรับใส่รองเท้าได้นะคะ เป็นกระจกนะคะ แล้วก็จะมีภาพเขียนสวยๆนะคะ แล้วก็ไปทางขวานี่จะมีโซฟาแบบนี้นะคะ
ไปที่โซนเตียงนอนกันบ้างนะคะ
ว้าว วิวสวยมากนะคะ ก็จะมีทีวีที่ปลายผนัง นะคะ มาดูห้องน้ำนะคะ นี่ ตึกออฟฟิศโซนเพลินจิตกันเลยทีเดียวนะคะในผ้าม่านเปิดปิดได้อย่างนี้นะคะ ที่บริเวณห้องน้ำ นะคะ แล้วก็จะมีห้องสุขาทางนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นสองห้องแบบนี้นะคะ เป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำนะคะ น้ำนะคะแอบจะเป็นแบบนี้ มี shower แล้วก็ rain shower จ้า โอ้ไดร์เป่าผมเป็นยี่ห้อนี้ด้วย อ่านว่าอะไรนะ ไดซันใช่ไหม ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า ฟรีนะจ๊ะอันนี้ฟรี ไม่รวมมินิบาร์
ในห้องมีเครื่องชงชากาแฟด้วยนะคะของ Nespresso ชงกันทั้งวันเลยค่ะ
มาที่ซ้ายมือของห้องนะคะ ก็จะมีห้องแต่งตัวเป็น walk-in closet เล็กๆ อย่างนี้นะคะ มีเสื้อคลุม มีตู้เซฟ มีลิ้นชักต่างๆ ค่ะ
ก็ได้ชมห้องพักกันไปแล้วนะคะ ขอบอกว่าอยู่สบายมากวิวสวยมากหรูหรานะคะ บริการดี เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปชิม afternoon tea กันแล้วค่ะ ชิม afternoon tea นะคะ หมดไปแล้วนะคะ เสิร์ฟเป็นคอร์สนะคะ หก คอร์ส เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันต่อเลยค่ะ
อ่า อันนี้เป็นชั้นเก้า เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำกันค่ะ อ่า จากุชชีวิวดีๆอยู่นี่นะฮะ ก็ช่วงโควิดอย่างนี้เขาจะจำกัดคนใช้สระว่ายน้ำนะ ต้องจองล่วงหน้าสำหรับตรงจากุชชี่แล้วก็การใช้สระว่ายน้ำด้วยนะคะก็แบบเหมือน private มากพอได้จองมาเล่นคนเดียวแบบนี้นะ ก็อย่าลืมมาพักกันนะที่ Rosewood Bangkok นะคะ
ว่ายน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปรับประทานอาหารเย็นกันละค่ะ เราไปที่ห้องอาหารหนานเป่ยนะคะ ชั้น สิบเก้า นะคะ เป็นห้องอาหารจีนที่ตกแต่งสวยงามมากนะคะ แล้วก็อาหารจีนอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้กินอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าชอบอาหารจีนก็อย่าลืมมาลองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ค่ำคืนนี้นะคะ ปิดท้ายกันที่บาร์เก๋ๆนะคะ อยู่ที่ชั้น สามสิบ นะคะ เลนนอนค่ะ
สิ่งที่กลับมาเจอคือมีน้ำบนหัวเตียง มีการพันสายโทรศัพท์ให้นะคะ มีลูกอมให้ด้วยค่ะ น่ารัก มีการมาทำเตียงให้ใหม่นะคะ ปูผ้าเช็ดเท้าให้นะคะ มีการมาจัดเรียงอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ เพราะตอนแรกคือวางไว้รกเกะกะมากบอกเลย
ก็ก่อนนอนก็ประทับใจกับการที่พนักงานมาจัดห้องให้นะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดีเลยนะคะ เช้าเราก็ตื่นมารับประทานอาหารเช้ากันที่ชั้นเจ็ดนะคะ ห้องอาหารละครค่ะ อาหารนะคะก็จะมีทั้งเป็นส่วนบุฟเฟ่อาลาคาร์ทนะคะ ที่เราสามารถสั่งจากเมนูได้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เราสามารถไปตักไปหยิบเองได้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อาหารที่สั่งก็มาพร้อมตรงหน้าแล้ว แล้วก็ตักมาเพิ่มก็พร้อมแล้วนะคะ ไปชิมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับประสบการณ์นะคะที่มาแชร์กันนะคะ ในคลิปก็จะเห็นว่าการมาพักที่ Rosewood กรุงเทพเป็นยังไงนะคะ Luxury Hotel แบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็เอาไว้เป็นตัวเลือกได้นะคะ เดินทางสะดวกมากด้วย บี ที เอส เพลินจิตแบบติดเลยนะคะ ก็สำหรับทริปนี้ก็จบแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ